สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับช่อง Jarunan Channel เนาะค่ะ มื้อนี้สิเอาดอกกุหลาบสีชมพูมาฝากเนาะค่ะเนาะ กุหลาบพุ่มสีชมพูสวยๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปชมความงามความสวยของเขาเลยจ้า มีอยู่ต้นเดียวเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านกุหลาบพุ่ม ดอกเขาบ่ใหญ่เด้อจ้าดอกเขาน้อยๆเนาะ สวยอีหลีพี่น้องค่ะ บ่ทันได้บานกันหลายเนาะค่ะเนาะ กำลังจุ่มๆอยู่ก็หลาย สวยๆเลยจ้ะพี่น้อง เอามาฝากเนาะค่ะเนาะ กุหลาบสีชมพู สีชมพูมีอยู่ต้นเดียวนี่ล่ะ ปีนี้ออกดอกหลาย สงสัยที่ถืกปุ๋ย เอาปุ๋ยเม็ดมาหว่านให้เขาเนาะค่ะเนาะ เอามาใส่ให้ แตกยอดแตกดอกออกคัก เอามีหนอนบ่นี่มีหยัง หนอนต้น หนอนคือเป็นจั่งซี้ คือเป็นลายๆจั่งซี้ อืม เจาะดีนัก เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ งามหลาย ปื๊ดแมงหลายคักพี่น้องค่ะ เบิ่งแน่นี่ แมงลงทุกปีเนาะค่ะเนาะ ซื้อสเปรย์มาฉีดก็บ่หาย บ่ได้เป็นแต่อยู่บ้านดอกเรือนอื่นเพิ่นก็เป็นเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้มันอยู่ในฮ่มแล้วมันมืด ไปถ่ายในแดดแดด นี่พี่น้อง งามงามงามเอามาฝากเนาะค่ะเนาะ สวยๆเลย สีชมพู เห็นบ่พี่น้อง ดอกดกกากสากอยู่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าเขาบานเบิดสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า